สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์น้อยนะครับผมเนาะโอ้ยศาลของตาใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยังขาดอยู่หลังคานี่ก็ยังขาดไอ้ที่เขาปิดข้างบนเนี่ยเขาเรียกอะไรเขาเรียกหลบ
อ๋อ ครับ
ขาดหลบ
ขาดลบ
แล้วก็ไม้ทำบันไดนี่ครับ
ครับ
ฐานที่จะไว้วางที่จะตียื่นออกมาเป็นที่วางเครื่องเส้นนี่ก็ยังขาดอยู่
ครับ
แล้วก็เครื่องพิธีประเภท ตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรพวกเนี้ยเครื่องเส้นสังเวยก็ยังก็ยังขาดอยู่
ครับผม
เพราะว่า มีปัจจัยที่ ลูกศิษย์ลูกหา สมทบมาก็ ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ก็
อืมครับก็คือยังขาดเนาะอาจารย์เนาะ
ก็ได้ก็ยังขาดอยู่ก็ได้กับ
อืม
หยิบยืมเงินพี่ชายเขา มาสมทบบางส่วนเงิน เอฟ ซี ก็บางส่วนก็นี่แหละแต่ยังขาดอีกเยอะอยู่หมดงบตอนนี้
ครับผม อ่าครับแต่ว่าความตั้งใจเนี่ยก็คือจะตั้งดูฤกษ์ดูยามไว้ให้กับตาแล้ว
ยังงักไว้อยู่ ใช่
อืมครับก็คืออาจารย์นี่นัดเป็นเดือนหน้าเนาะอาจารย์เนาะที่จะเอาศาลนี้ไปตั้งให้ตา
เดือนหน้า ใช่
เนาะคิดว่าถ้าตาให้งวดนี้นี่ สามตัวตรงๆงวดนี้คิดว่า เอฟ ซี ต้องมีโชคมีลาภกับตาเยอะแน่เลยครับอาจารย์ อืม
คิดว่า
ครับ อืม
ถ้า ตาให้เข้าสามตัวงวดนี้ เอฟซี
ครับ
น่าจะถูกกันหลายคนอยู่
อืมครับ
น่าจะถูกกันหลายคนอยู่ ดู
ครับผม
ดูแต่ ถ้า เอฟ ซี ถูกเยอะได้เข้าสามตัว อ่าทั้งสองตัวบนล่างทั้งสามตัวด้วย
ครับ
ถ้าเข้า วันขึ้นศาลอาจจะมีมโหรีปีพาทด้วย
อ๋อ
ก็บอกแกไว้อยู่ว่า
ครับ
ถ้าเข้าสามตัวงวดนี้เดี๋ยวจะเอามโหรีมา
อืม ครับ
เหมือนกับตอนที่ขึ้นให้ตาภูมิฟ้าผ่า เอามโหรีมา
อืม ครับ
เล่นถวาย
ครับ
ก็เลย บนบานศาลกล่าวไปไว้ว่าถ้าเข้า
ครับ
สามตัวจะมาเล่นถวายให้
ครับ
จะเอาวงใหญ่ชุดใหญ่เลย
อ๋อ
ถ้าเข้าสามตัว
ครับ แล้วแล้วที่ก็คือที่ตาให้ถูกสามตัวมาถูกมากี่งวดแล้วอาจารย์
มันก็สองสามงวดมาแล้วนะแต่ว่า มันจะเป็นเลขลักษณะที่ ขันน้ำมนต์น่ะ ตัวที่มันออกสามตัวเนี่ยเป็นเลขตัวที่มันไม่ค่อยชัด
ครับ
พอมันไม่ค่อยชัดอาจารย์ก็ไม่ค่อยมั่นใจก็เลย ประกอบกับ ว่า ไอตอนที่ ออกคลิปไปแล้วเนี่ยมันยังตียังตีเลขไม่แตกตัวนี้มันได้ตัวนี้อยู่แต่ว่า
อืม
ส่วนมากเนี่ย ก็คือ มันจะมาตีได้หลังจากที่ หลังจาก ที่คุณแม่เนี่ยแก แกดูแล้วแกพิจารณาแล้วแกตีต่างหากส่วนมากจะเป็นวันหวยออกตอนเช้าเนี่ยก่อนแกจะไปซื้อแกจะเอาเลข รูปถ่ายขันน้ำมนต์เนี่ยเอามานั่งตีเลขใหม่ ก็จะเข้า แต่อย่างงวด สามสองห้าเนาะ สามสองห้านั่นก็เป็นเลขฝันแต่แรกอาจารย์ก็ฝันตีใส่เนื้อตีใส่ปลาไป แต่ว่าคุณแม่แกเอาตีใส่บ้านเลขที่บ้าน ก็เลยถูกสามตัวไป
อืม ครับ
อย่างงวดเมื่อกี้ก็ แอดมิน อ่า อาหารเป็นพิษเนาะ
อืม
ไม่ได้มาอันนั้นกับอันนั้นได้อยู่แต่ว่าตีมันก็หลายหางอย่างว่านั่นแหละ
ครับ แล้วแล้วที่ตาให้ตรงๆแบบตีง่ายๆนี่กี่งวดอาจารย์
ก็มีงวดที่มาถ่ายครั้งแรกไอ้ศูนย์ห้า
อืมรวมๆมาประมาณกี่งวดครับอาจารย์
ถ้าจะไล่จริงๆนะที่อาจารย์ขอเองด้วยแล้วก็อาจารย์ติดธุระไม่ได้ไปขอแล้วแต่คุณแม่ก็ไปขอไปขอแทนเนี่ย
ครับ
ถ้ารวมๆกันก็เจ็ดแปดงวดนี้นะ
อ๋อประมาณเจ็ดถึงแปดงวดเนาะอาจารย์เนาะที่ตาให้มาตลอดเลย
ใช่ ใช่
อืม
ส่วนมากจะเป็นเลขที่คุณแม่จะเป็นคนไปขอเพราะว่าอาจารย์ติดธุระติดงานภารกิจที่อื่นไม่ไม่ไม่ได้ไปขอเอง
ครับ ครับ
ให้คุณแม่ก็ไปขอแทน
ครับ
ก็จะได้อยู่ประมาณเจ็ดแปดงวดเนี่ยแต่ส่วนมากจะเป็นสองตัว เพิ่งมาเข้าสามตัวคือสองสามงวดหลังๆมาเนี่ยเข้าสามตัว
อืม อ๋อ ครับ แล้วงวดนี้เห็นอาจารย์ว่าฝันดีใช่ไหมอาจารย์
ฝันดี
เออฝันยังไงอาจารย์
ฝันขี่มอเตอร์ไซค์คันเนี้ยขึ้นเขา
ครับ
ฝันว่าไปเที่ยว น่าจะเป็นทางภาคเหนือแหละขึ้นเขาไปเป็นหมู่บ้านชน เป็นหมู่บ้านชาวเขา อยู่ก็จะทำเป็นหมู่บ้านอยู่บนยอดเขาเนาะขึ้นไปเสร็จก็จะมีทางคอนกรีตเล็กๆชันขึ้นไปบนเขาเป็นทางชันขึ้นพอขึ้นไปเสร็จ
ครับ
สักพักหนึ่งก็ว่าเขาจะพาไปเที่ยวดูสวนดูไร่ดู ดูคล้ายๆกับว่า เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
เขาก็ว่าไปไปดูไร่ดูสวนดูอะไรดูธรรมชาติเนาะเขาขี่มอไซค์ลงเขามา ขี่ลงมาไปเที่ยวชมขี่วนก็ขึ้นเขาลงเขาอยู่สามรอบสี่รอบนั่นแหละ
อืม
ทีนี้ พอตื่นขึ้น พอตื่นขึ้นก็พอดีช่างเขามาวันได้วันช่างเขามาทำศาลให้พอดีเพราะช่างนี่ ไปติดต่อเขามามาทำศาลให้เนี่ยเขาติดภารกิจ ไปรับเหมาทำสร้างบ้านที่อื่นอยู่ยังไม่ว่างพอวันที่อาจารย์ฝันตอนเย็นตื่นเช้าเขาว่างมาทำให้พอดี
อืม ครับ
เหมือนกับจะเป็นนิมิตหมาย ที่เขาว่าภารกิจหรืออะไรต่างๆที่มันอยู่ที่ว่าอยู่สูงอยู่ยากว่าคิดว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้เนี่ยจะสำเร็จลุล่วงหรือ
อืม
อาจจะหมายถึงว่าเราจะมีโชคมีลาภโชคลาภเลขที่เรา ขอมาเนี่ยอาจจะได้ทั้งบนทั้งล่างเพราะขึ้นขึ้นทั้งข้างบนลงทั้งข้างล่างเนาะ
ถือบนล่างเลยบ่อาจารย์
น่าจะคิดว่าบนล่างเพราะว่าขึ้นเขาก็ลงเขาสามรอบสี่รอบนี้
เออ อื
ได้ขึ้นได้ลงได้ขึ้นได้ลง
ม
คิดว่า
เออ อืมครับก็หลักๆเลยที่อาจารย์ไปแก้บนมาเนี่ยที่ได้โกนหัวจนถึงทุกวันนี้ก็คือเป็นการบน
อืม ใช่
บนตาไว้เนาะอาจารย์เนาะก็เลยได้แก้บนแล้วก็ศาลนี่ก็คือมันเป็นการบนไว้เหมือนกัน
อืม เป็นบนไว้เหมือนกัน
อืมก็เลยต้องทำให้ตาเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
แล้วก็งวดนี้ตั้งใจว่าจะถ้าถ้าได้สามตัวตรงๆเนี่ยจะเอามโหรีปี่พาทย์ให้กับตาเนาะ
ใช่
อืมครับคิดว่าตาจะต้องดลบันดาลให้อย่างแน่นอนเนาะอาจารย์
เพราะว่า คิดว่า
อืม
แกน่าจะอยากฟังโหรีนั่นแหละน่าน่าจะอยากฟ้อนอยากรำพอสมควร
อืม ครับ ครับผม
เพราะว่าพออาจารย์บนเสร็จตกเย็นมามาฝันไอ้ตัวนี้แหละขึ้นเขาลงเขานี่แหละ
ครับ
อาจารย์คิดว่า แกน่าจะ รับรู้ที่เราบนบานศาลกล่าวแกอาจจะอำนวยอวยพรชัย
ครับ
แกน่าจะส่งเสริมให้
ครับ ก็คือ
คิดว่าสามตัวน่าจะเข้าอยู่งวดนี้
อืมถ้าไม่โต๊ดก็จะตรงๆอีกหรือไม่ก็เอาสองตัวประมาณนี้เนาะอาจารย์เนาะ
อืม
อืม
แต่ถ้าที่ฝันเนี่ยอาจารย์คาดว่าน่าจะทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละ
อืมครับ
แต่ว่าจะตัวไหนบ้างก็พิจารณาเอาที่ ไปขอแกมานั่นแหละเลข
ครับ วันนี้ก็คือมาย้ำตัวเลขเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ย้ำเป็นตัวเดิมที่อาจารย์เคยให้ไว้แต่ต้องงวดขอตามานะครับคิดว่าไม่หนีไปไหนที่ตาให้มาแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
อืมครับ แต่ว่าต้องเลขสามตัวนี้ต้องตัดด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
สามตัว มันก็ต้องตัดอยู่นะหรือหรือใครจะไม่ตัดก็ได้
ครับ ครับ
แล้วแต่ดวงดวงแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแต่อาจารย์แนะนำว่าตัดด้วยจะดี
ครับ
เพราะว่า บางทีเลขเนี่ย ให้สามตัวก็ไม่ใช่ว่าสามตัวเป๊ะ
ครับ
มันก็มีตัดออกบ้างแต่ยอมรับว่าเลขมันค่อนข้างหลายตัวหน่อยเพราะว่า
ครับ
ขันน้ำมนต์รอบนี้มันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ทำให้มันตีเลขได้หลายตัว
อืม ครับ
มันตีได้หลายหาง
ครับ แต่ว่าคิดว่าเลขอาจจะไม่หนีไปไหนที่ไปขอตามาเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ ไม่หนีไปไหนหรอกคิดว่าอยู่ในนี้แหละ
อืม ครับ คืออาจารย์เนี่ยไปขอมาแต่ช่วงกลางๆงวดนะเนาะอาจารย์เนาะ อืมที่ว่าอาจารย์ฝันเกี่ยวกับขี่รถขึ้นลงเนี่ยฝันนานหรือยังอาจารย์
ฝัน ฝันหลังจากที่มาสัมภาษณ์อาจารย์ได้สองวัน
อืมครับ
มาสัมภาษณ์อาจารย์ได้สองวันเนี่ยแหละอาจารย์ฝัน
ครับ
พอดีก็คือ วันที่มาสัมภาษณ์อาจารย์วันนั้นคืออาจารย์เตรียมไม้ไว้ทำเสาศาลแล้วแต่ยังไม่มีไม้ไม้เครื่องไม้อะไรจะทำเนาะ
ครับ
พอสัมภาษณ์อาจารย์เสร็จก็มี เอฟ ซี อ่าคนที่อาจารย์ทำพิธี ต่ออายุให้ลูกชายแก
อืม
ที่ว่าอุบัติเหตุนั่นแหละ
อืม
พออาจารย์พอเขาฟื้นเขาอะไรเสร็จพอเขาดูคลิปเขาก็เลยโทรมาว่าอาจารย์หนูมีเงินไม่มากนะหนูหมดกับค่ารักษาลูกเยอะเพราะว่าอุบัติเหตุเนี่ย
อืม อืม
มัน ต้องจ่ายต้องรักษาต้องจ่ายเงินอยู่แล้วมันไม่ใช่ว่าจะ ใช้บัตรทองได้เหมือนไอ้นี่เนาะ
ครับ
เหตุทางรถยนต์
อืม
ก็หมดเยอะหนูก็รักษาลูกชายหมดเยอะหนูมีแค่ สามพัน
อืม
อาจารย์ หนูช่วยอาจารย์หมดทั้งสามพันนี่แหละอาจารย์ไปซื้อไม้ซื้ออะไรมาพอไม่พอเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ
อาจารย์เลยบอกว่าไม่ต้องโอนมาทั้งสามพันดอกเก็บไว้ใช้บ้าง
เออ
โอนมาสักพันหรือสองพันก็ได้เก็บไว้ใช้ตัวเองบ้าง เขาก็โอนมาให้สองพัน
อืม
ทีนี้ก็มี เอฟ ซี ที่ เนี่ย
อืม ครับ
แมว มี เอฟ ซี ที่เขาติดตามอาจารย์มานานแล้วบอกว่าอาจารย์ถึงเลขอาจารย์ เข้าไม่เข้าหนูก็ หนูก็อยากทำบุญด้วยเพราะว่าหนูเห็นว่าอาจารย์เนี่ยคนพูดจริงทำจริง
อืม
อาจารย์บอกว่าจะเอาเงินไปทำบุญอะไรอาจารย์ก็ทำจริงอาจารย์จะเอา ปัจจัยไปทำอะไรอาจารย์ก็ทำจริง
อืม
หนูเห็นว่าจะเอาเงินไปถวายโยมแม่หลวงพ่ออาจารย์ก็เอาไปถวายจริงเอาไปทำศาลทำนู่นทำนี่อาจารย์ก็ทำจริงไม่ไม่ได้ว่าจะมาพูดเอาเงินไปใช้ส่วนตัว
อืม
หนูติดตามอาจารย์มาตั้งแต่คลิปแรกๆหนูหนูรู้ว่าจะหนูรู้ว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคนยังไงเป็นคนพูดจริงทำจริง หนูจะร่วมทำบุญอนุโมทนาสร้างศาลกับตาด้วย
อืมครับ
ขอให้ตา ช่วยดลบันดาลขอให้ หนูหมดหนี้หมดสินขอให้ถูกหวย ขอให้ได้โชคได้ลาภขอให้หมดหนี้หมดสินพวกนั้นแหละ
อืม
นี่เขาก็ว่าทำบุญพูด กันนานพอสมควรนะครับ โอนมาให้สองพันเพิ่มเป็นห้าพัน
อื มก็เลย
เอ่อเป็นสี่พัน
ครับ
สี่พันแล้วก็มีเงินเงินส่วนตัวพี่ชายอีกพันหนึ่ง
อืม
ยืมเขา ไปซื้อไม้กับค่าเติมน้ำมันรถแล้วก็ไปซื้อไม้ซื้อไม้สองเที่ยว พอเที่ยวแรก
นี่ใช่ไหมอาจารย์
เที่ยวแรกเอารถเก๋งไปนี่
อันนี้ อืมครับ
เอารถเก๋งเข้าไปนี่มันใส่มาไม่หมดไม้ใส่มาไม่หมดอาจารย์ก็เลยต้องเอามอไซค์ไปขนมาวันหลังอีก
อืม อืม เนาะครับผมก็ก็เลยได้ที่เห็นนี่ก็เป็นศาลที่จะสร้างให้ตาเนาะอาจารย์เนาะ
นั่นแหละ ใช่
ครับแล้วอาจารย์เน้นไปที่ตัวไหนอาจารย์ ตัว
ตอนนี้ที่อาจารย์ชอบที่สุดเลยนะ ตอนนี้ที่อาจารย์ชอบที่สุดเลยคือเจ็ดเออคือห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
แล้วก็หกสามห้า
อืม ครับผม ห้าหกสามป่ะอาจารย์
อาจารย์ค่อนข้างชอบ ห้าหกสาม
อืมครับสองตัวนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ชอบมาก
ครับผมก็คืออาจารย์ชอบตัวนี้เป็นพิเศษเนาะแต่ถ้าท่านผู้ชมจะไม่ชอบเหมือนอาจารย์นี่ก็เอาตัวอื่นก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ ใช่ได้
แล้วชุดเต็มมีตัวไหนบ้างคะ
ให้
ชุดเต็มก็มี สองสามศูนย์ ห้าหกสาม ห้าศูนย์เจ็ด
ครับ
เก้าสามเก้าห้า สองหกเก้าแปด
ครับ ครับ
หกแปดสามแปด
ครับ
นะ
ก็คือที่เน้นก็ขีดเส้นใต้ไปแล้วเนาะอาจารย์เนาะ ครับ
ใช่
มีมีมีอันเจ้าที่เจ้าทางขึ้นไปสำรวจแล้วอาจารย์
ทำไม จองที่แล้วออกไปอยู่นาไหม
นู่นมองนะ
โอ้
มองหน้าอาจารย์
อาจารย์ได้ออกไปอยู่นานี่มองหน้าเลย
อืม
มานี่ไหมลงมานี่ไหม
<laughs> ไป
สบายแล้ว
โอเคเนาะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปสรุปแนวทางตัวเลขท้ายคลิปนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์น้อยเนาะวันนี้ก็ได้ดังใจปรารถนาแล้วตาคงจะดีใจคิดว่างวดนี้ไม่หนีแน่บนล่างเนาะอาจารย์เนาะ
ไม่หนีไม่หนี
ไปยังไงก็ขอขอบ
น่าจะได้
ครับผมยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม ไป
ค่ะท่านผู้ชมเป็นของอาจารย์น้อยนะคะ ตัวนี้ตามที่ขีดเส้นใต้เลยนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ